รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับรายการ TinTin ตะลุยป่าละเมาะค่ะ รายการที่จะพาทุกคนมาประลองความคิดความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนวินเดชาสิงห์สิงหาเสนีค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่าการที่เราจะหยิบของสิ่งหนึ่งโดยไม่จับของอีกสิ่งหนึ่งเลยนั้น มันทำได้ยังไง ติ๊กตอกติ๊กตอกอยากรู้กันแล้วล่ะสิ ถ้าอยากรู้ เราต้องไปทดลองค่ะ แต่การที่จะทดลองนั้น เราต้องไปหาเพื่อนก่อน ไปกันเลย
ความโสดประมาณกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยกระปิดกระปอยปอยโสดแต่กิ๊กเป็นร้อยมีกิ๊กเป็นร้อยอีกนิดจะสองร้อยโสดเป็นบางเวลาถ้าแฟนเธอมาก็ได้เวลาย่อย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 โอ้ยเซ็งเป็นเธอตัวแม่เต็มเต็ม
สนใจไหมลองกับเราไหมคะ โอเคค่ะ ได้แล้วค่ะ ไปต่อเลย สนใจไหม สนใจไปร่วมทดลองกับเรา
สนใจสนใจ
โอเคค่ะ ได้ได้เดี๋ยวเจอกันตรงนู้นเลยค่ะ โอ้ยังไม่ครบเหรอเราหากันต่อเลย
Oh, yeah, yeah, yeah. You can be the peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel in my belly. You can be the captain and I can be your first mate. You can be the chills that I feel on our first date. You can be the hero and I can be your sidekick. You can be the tear that I cry if we ever split. You can be the rain from the cloud when it's storming, or you can be the sun when it shines in the morning. Don't know if I could ever be without you, 'cause boy, you complete me. And in time, I know that we'll both see.
โอ้มีคนอยู่ในห้อง ขอโทษนะคะสนใจไปทดลองกับเราไหมคะ
อ๋อไม่ว่างค่ะทำงานอยู่
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ ว่างอยู่หรือเปล่าคะ สนใจทดลองกับเราหรือเปล่าคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราได้ผู้ที่จะมาร่วมทดลองกับเราเรียบร้อยแล้ว เชิญแบ่งกลุ่มได้เลยค่ะ
อุปกรณ์ของเรามีไม้ขีดไฟและเหรียญบาทค่ะ วิธีทำก็คือ เราจะวางไม้ขีดไว้บนเหรียญบาท ให้เพื่อนๆทำยังไงก็ได้ให้เหรียญบาทหยิบออกมาได้ โดยที่ไม่จับไม้ขีดเลยค่ะ
เอาละค่ะเรามาถามกลุ่มแรกกันเลยนะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับการทดลองนี้ค่ะ
เราคิดว่าต้องใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะลองดูนะคะ
อ๋อโอเคค่ะ เราไปถามความคิดเห็นของกลุ่มสองกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาถามความคิดเห็นของกลุ่มสองกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าเขาคิดยังไงกับการทดลองนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็ได้ความคิดเห็นของกลุ่มสองแล้วนะคะ ไปกลุ่มสามต่อเลยค่ะ
หนึ่งศูนย์
เอาละค่ะ เรามาถามความคิดเห็นของกลุ่มสามกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าเขาคิดยังไงกับการทดลองนี้ค่ะ ว่าไงคะ
อ๋อทำได้แล้วครับ
อ๋อ
เมื่อกี้เลยครับได้ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เราอะจะเอาไงกันดี
ให้ชีวิตจุดดี
ได้เลย
เอา เปล่าเปล่า เฮ้ยแกไม่ร้อนเหรอ
กลุ่มเราเอาไงดีอ่ะ
จะเอาออกยังไง
ใช้ไม้ขีดเอาออกไงมันเล็กดี
ใช้นิ้วดีกว่า
ใช้ไม้ขีดมันเล็กกว่าอีกนะ เล็กกว่าเยอะเลย
นิ้วออกทีเดียวก็จบแล้ว เฟียสเอาไงอ่ะ
ต้องใช้ไม้หนีบ นิ่งหนีบทีเดียวออก
ใช้นิ้วดีกว่า
ไม้หนีบ
ขีด
ไม้หนีบ
เชื่อเขานิ้ว
ไม้ขีดเฮ้ย
ออกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
จบแล้ว
เรามาลองจุดตรงนี้กันดูไหม
แล้วมันจะไม่ลามไปตรงนี้หรอ
ก็ลองดู
โอเค จุดอะไรนะ ไม่ได้อ่ะ
ตั้งแต่เจอเธอ ใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกทีเรื่อยไป เธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอไกลๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียว
เธอคือความฝัน คนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆ แต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อย อย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธอ อยู่เสมอแม้ตอนที่นอนหลับไหล อยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหม
เอาละค่ะ เราก็ได้แล้วนะคะ กลุ่มที่ทำสำเร็จค่ะ ก็คือกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะคะ เรามาถามกันดีกว่าค่ะว่าเขาคิดกันยังไงนะคะ
ไม้ขีดสามารถยกขึ้นจนสามารถหยิบเหรียญได้นั้น เกิดจากสองสาเหตุ อย่างแรกคือ เมื่อไม้ขีดเกิดการเผาไหม้ น้ำหนักของไม้ขีดจะลดลง เนื่องจากบางส่วนของไม้ขีดนั้นได้กลายเป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และไอน้ำ จึงทำให้เกิดน้ำหนักของไม้ขีดลดลง ส่วนอีกสาเหตุที่ไม้ขีดยกได้นั้น เนื่องจากเมื่อเราจุดไฟ อากาศบริเวณหัวไม้ขีดจะร้อนและลอยตัวสูงขึ้น เป็นเหตุให้อากาศด้านล่างที่เย็นกว่าพยายามจะแทนที่ เกิดกระแสลมเบาๆที่มองไม่เห็นยกก้านไม้ขีดขึ้น
ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้ แต่ฉันไม่รู้จะไปให้ใคร เพราะว่าฉันไม่มีจุดหมาย มันไม่มีเธออยู่ตรงนี้ อ้อ